ก็ต้องเป็นคนคนนั้นให้ตัวเอง หลายคนคิดว่าการที่อยู่คนเดียวให้มีความสุขอะการที่อยู่กับคนอื่นแล้วจะมีความสุขอะเราอาจคิดว่าเราต้องทำกิจกรรม เราต้องทำอะไร เราต้องเป็นคนแบบไหน แล้วคนที่เราคบเป็นคนแบบไหน และเราต้องมีกิจกรรมร่วมกันอะไรที่ทำให้เรามีความสุข แต่นั่นมันไม่จริง การที่คุณจะอยู่คนเดียวให้มีความสุขมันขึ้นอยู่ กับเวลาที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม แต่คุณกลับมีความสุขกับตัวเองและคนที่จะมีความสุขกับตัวเองได้นั้น คุณจะต้องเป็นคนที่พัฒนาเรื่องของความรู้สึกภายในใจ การพัฒนาความรู้สึกภายในใจคืออะไร คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กังวลกับอนาคต และอยู่กับปัจจุบันเสมอ คนที่จะอยู่กับปัจจุบันได้เสมอและตลอดเวลา อยู่กับตัวเองได้เสมอและตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะอยู่กับใครก็ตาม หรือไม่ได้อยู่กับใครก็ตาม หรือคุณจะมีกิจกรรมทำ หรือไม่มีกิจกรรมทำก็ตาม คุณจะต้องเป็นคนที่ใจเย็นต่อสิ่งยั่วยุต่อสิ่งเร้าต่างๆ คุณจะต้องเป็นคนที่มีสติกับสิ่งยั่วยุและสิ่งเร้าต่างๆ คุณจะต้องเป็นคนที่ให้อภัยกับสิ่งยั่วยุและสิ่งเร้าต่างๆ คุณจะไม่รีบตอบสนองกับสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตคุณ กับสิ่งที่ไม่ได้ให้คุณภาพให้กับชีวิตคุณ คุณจะไม่สนใจกับคำต่อว่านินทา กับคอมเมนต์แย่ๆ กับโพสต์คนอื่น คุณจะไม่ไปส่องชีวิตชาวบ้าน คุณจะไม่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน คุณจะไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ คุณจะมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณอยู่ ความคิดที่คุณมี การพัฒนาตัวเอง เป้าหมาย ความฝัน อารมณ์ จิตใจ ความรู้สึก เป็นของตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่เตยพูดมาทั้งหมด ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่รอให้ใครมาตัดสินว่าคุณจะมีความสุขได้หรือยัง โดยที่ไม่รอให้ใครมาบอกว่าคุณต้องทำอะไร หรือไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณจะมีความสุข โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่คุณก็มีความสุข คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อคุณเป็นความสุขแล้วนั่นเอง
เงียบด้วย ดูดูที่ไหน
โอ้ ใครบอกให้หลานอยู่ตรงเรียน อ่ะ น่ะ มาสัมภาษณ์หน่อย มาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เด็กห้าขวบหน่อยว่า สอบถามหน่อยนะคะ สำหรับความสุขของน้องเนยคืออะไรคะ โทรศัพท์ น้องเนยสามารถอยู่คนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ทำไมอะคะ
ไม่ใช่
เพราะอะไร เพราะอะไร
ยังไม่เจอ
ฮะ
ยังไม่โต
ยังไม่โตเหรอ ถ้าโตอยู่คนเดียวได้ไหม อยู่คนเดียวได้ไหม ทำไม
ก็ไม่ได้อยู่ดี
เพราะอะไร
อยากอยากตัวสูงเท่าแม่
อยากตัวสูงเท่าแม่เหรอแล้วถ้าตัวสูงเท่าแม่แล้วเกี่ยวอะไรกับอยู่คนเดียว
ก็จะไปทำงานช่วยแม่เอง
อุ้ย อภิตชาติอภิตชาติบุตรมากำเนิด ไปช่วยแม่เหรอ